TikTok Creator ทำวิดีโอตัดแปะ ท้องฟ้าแบบนี้ผิดกฏชุมชนจริงไหม สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องในตู้ Infinity 88 นะครับ มีหลายคนถามว่าไอคลิปตัดแปะที่ผมทำสอนเป็น TikTok Series เนี่ยนะครับ มันผิดกฏชุมชนไหมนะครับ ใครสนใจอยากเรียนรู้นะ ตอนนี้นะครับ มีโปรโมชั่นอยู่ตรงนี้นะ TikTok Series นะครับ ภาพตัดแปะอ่ะถามว่านะครับผิดกฏชุมชนไหมในระบบเนี่ยนะครับ แล้วก็จากในระบบของ Creator เนี่ยนะครับในช่องหลักเนี่ยเขาบอกว่าเป็นผิดกฏชุมชนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่ผมสังเกตเห็นนะครับ มีแบรนด์ดังๆนะครับ หลายๆแบรนด์มีผู้ติดตามแบบเป็นล้านนะครับเขาก็ทำแต่ที่ผมสังเกตเขาจะไม่ได้ทำแบบที่พวกเราทำ ไม่ทำแบบที่พวกเราทำคืออะไร เขาจะทำภาพตัดแปะเหมือนเป็นหน้าปกนะครับ เพราะว่าภาพตัดแปะเนี่ยที่เป็นพวกท้องฟ้าเนี่ยมันมีแรงดึงดูดมันมีความน่าสนใจ เขาก็เลยทำเป็นภาพตัดแปะ แต่พอเขาทำเป็นภาพตัดแปะประมาณ5 วิ 6 วิเนี่ยก็จะกลายเป็นการรีวิวด้วยคนและการรีวิวมีมือมีคนมีหน้ามีอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาคลิปหลายๆคลิปเนี่ยมาตัดรวมกันนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมว่าถ้าเป็นภาพตัดแปะล้วนๆเนี่ยอาจจะผิดกฎชุมชน เพราะว่า TikTok เคยมีระเบียบเขียนว่านะครับห้าม เวลาคุณไลฟ์สดขายสินค้าเนี่ยทำไปไม่ใช่ไลฟ์สดคุณทำรีวิวขายสินค้าเนี่ยคุณจะต้องมีการ movement มีการเคลื่อนไหวของร่างกายคนนะครับแล้วก็ตอนนี้มีหลายๆคนเนี่ยเขาโดนแบนเรื่องของการทำภาพตัดแปะไปแล้วนะครับ แต่ประเด็นต่อมาคือข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะให้เพื่อนต้องระวังก็คือว่าเราทำภาพตัดแปะ เราจะมีคอนเทนต์ที่อยู่ในภาพตัดแปะนะครับบางทีคอนเทนต์ในภาพตัดแปะนั่นแหละมันทำให้เราผิดกฎชุมชนหรือว่าละเมิดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่คอนเทนต์เยอะๆที่อยู่ตรงภาพตัดแปะเนี่ย อันนี้ก็เสี่ยงเรื่องของการละเมิดหรือว่าผิดกฎชุมชนด้วยคำนะครับเพราะว่าเวลา AI ตรวจสอบเขาใช้โปรแกรมตรวจจับคำหรือว่าตรวจจับฟอนต์ ในหน้าปกได้ นะครับ ก็ต้องพยายามปรับเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าใส่คอนเทนต์เยอะถ้าเราทำภาพตัดแปะ นะครับ แล้วก็ อย่างที่ผมบอกไปคือจุดสังเกตของแบรนด์ดังที่ผมเห็นเขาทำคือเขาจะมีการตัดต่อคลิปหลายๆคลิปมารวมกัน มีทั้งมือมีทั้งคนมีอะไรเงี้ยมีหน้าตานะครับเพื่อนๆลองไปดูแล้วกัน แล้วเพื่อนๆจะเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมแบรนด์ดังๆเขาถึงทำได้แล้วเขาถึงไม่โดนแบนเพราะว่าเขาทำเป็นแบบหลายฟังก์ชัน เวลาพอ AI ตรวจจับหรือว่าเวลาตรวจสอบเนี่ย AI มันตรวจสอบในคลิปนะครับในคลิปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอตรวจสอบแล้วอ๋อมันเป็นหน้าปกนี่นา เพราะฉะนั้นพอมันเป็นหน้าปกข้างในมันเป็นการรีวิวด้วยคน มันก็เลยไม่ค่อยโดนแบนแต่ทำไมทำหน้าปกแบบนี้อย่างที่ผมบอกคือมันน่าสนใจนะครับ แล้วก็สวยงาม ต่อมาประเด็นต่อมาคือ ผมเคยบอกเพื่อนๆหลายครั้งแล้วว่าผมเนี่ยเวลาผมสอนเพื่อนๆทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมไม่ได้สอนว่าเพื่อนๆจะต้องทำแค่ใน TikTok อย่างเดียว การทำคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปโพสต์ที่ไหนได้บ้างครับ เราสามารถโพสต์ที่ใน TikTok ได้และหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากโพสต์ใน TikTok คุณเอาไปโพสต์ใน Shopee วิดีโอเห็นไหมครับไปแนบตะกร้าที่ Shopee วิดีโอคุณไปทำ Lazada นะครับไปโพสต์ในฟีดของ Lazada เอาไปโพสต์ในFacebook Reel นะครับเอาไปโพสต์ในFacebook Story เห็นไหมครับเอาไปโพสต์ใน IG เอาไปโพสต์ใน Twitter เอาไปโพสต์ที่ไหนอีกอะ เอาไปโพสต์ใน แพลตฟอร์มอื่นๆที่เขาให้โพสต์เว็บบอร์ดเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆมองเห็น สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่าอยากให้เพื่อนทำเพื่อ ใช้ในหลายๆสื่อที่ไม่ใช่ TikTok อย่างเดียววันนี้ทำนายหน้า TikTok ไม่ได้มีแค่ TikTok อย่างเดียวนะครับนายหน้ามี3แพลตฟอร์มใหญ่ที่เพื่อนๆต้องเรียนรู้ 1. TikTok 2. Lazada 3. Shopee เพราะฉะนั้นปีนี้ 2567 การทำตลาด Affiliate Marketing จึงมาและมาแรงมากด้วยใครที่ยังทำ TikTok เป็นอยู่อย่างเดียวทำ Lazada ทำ Shopee Affiliate ไม่เป็นนะครับผมมีคอร์สเรียนตลอดชีพนะครับเพียงตอนเนี้ยมีโปรโมชั่นหลักร้อยอยู่รีบมาเรียนนะครับแล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้นะครับวันนี้มีโปรด้วยนะครับอ่ะ ฝากแล้วก็ใครที่ อยากเป็นลูกรัก AI อยากแก้กรรมนะครับอยากปรับช่องตัวเองให้มีค่าการมองเห็นปีนี้ อย่าลืมครับนี่เลย ซีรีส์แก้กรรมซีรีส์เป็นลูกรัก AI นะครับฝากนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอย่าเพียงแค่มองว่าเฮ้ยแล้วก็อย่ามองแต่อย่ามัวแต่อ่านหน้าปกนะครับแล้วก็คอมเมนต์เลยดูเนื้อหาข้างในสักนิดนะครับ